กลับมาอีกครั้งนะคะ กับคำเรียกร้องของลูกค้าเนี่ยหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ที่สอบถามมาใน inbox นะคะว่า C-Class Coupe เนี่ยมีเข้ามาอีกไหมทำไมมาไวไปไวจังคะพี่สาร
ใช่แล้วครับ ก็ต้องบอกว่าในตัวของ C-Class สองห้าศูนย์ Coupe ในรุ่นนี้นะครับ รถใหม่เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีผลิตแล้วนะครับเพราะว่าซึ่งเนี่ยจะผลิตเป็นในตัวของ
อืมค่ะ
ซี สองร้อย Coupe แทนนะครับ ในส่วนของรุ่นนั้นน่ะแรงม้าเนี่ยถือถือว่าน้อยกว่าในรุ่นนี้นะ เพราะว่ามาแค่
อืมค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเท่านั้นเองนะครับ แต่สำหรับเจ้า ซี สองห้าศูนย์ Coupe นะครับในรุ่นนี้นะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาดถึง
ค่ะ
สองพัน เทอร์โบนะครับให้แรงม้านะครับสูงสุดที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้ากันเลยทีเดียวด้วยนะครับ
โอ้โห สมรรถนะเหนือกว่านะคะวันนี้ค่ะจัดมาให้ชมถึง
ใช่ครับ
สอง สี สอง สไตล์กันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
เป็นสีแบบยอดฮิตของเราเลยค่ะ
ใช่นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับด้วยงบประมาณนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้านะครับ ก็ได้เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz ทั้ง สอง คันนี้อย่างแน่นอนครับผม
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ มากับคันแรกกันเลยนะครับ กับ ซี สองห้าศูนย์ Coupe นะครับ AMG Sport Package คันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยสีดำนะครับ Obsidian Black นะครับ แล้วภายในนะครับถือว่ายอดฮิตมากๆนะครับเพราะมาด้วยสีเบาะเป็นสีแดงนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับมาด้วยงบประมาณเพียงแค่นะครับสองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับกับตัวรถนะครับปี สองพันสิบหก นะครับเลขไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับในส่วนของภายนอกนะครับตกแต่งด้วย part ที่เป็นชุดแต่ง AMG Sport Package นะครับระบบไฟหน้าเป็นระบบ Intelligent Light System นะครับกระจังหน้านะครับเสริมหล่อกันอีกเข้าไปนะครับด้วยกระจังหน้าแบบ จี ที Sport นะครับในส่วนของล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อลายของ AMG นะครับให้ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วนะครับนี่กันเลยครับภายในเห็นไหมครับสีแดงนะครับเท่สุดๆเลยนะครับในส่วนของภายในตัวนี้นะครับก็ตกแต่งด้วย trim นะครับที่เป็นแบบลายไม้สีดำนะครับก็จะเพิ่มความหรูหรานะครับของห้องโดยสารด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตนะครับพร้อมกับตัวบันทึกตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับได้ถึง สาม ตำแหน่งนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวระบบ Keyless Go นะครับ Push Start นะครับแล้วก็ตัวกล้องนะครับที่เป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับในส่วนของหน้าจอตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นหน้าจอแบบ Audio สองศูนย์ นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ซี ดี แล้วก็ยังเล่น ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าหายากสุดๆนะเพราะมาพร้อมด้วยสีดำเบาะแดงนะครับเดี๋ยวเรามาทวนปีรุ่นกันอีกทีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมด้วยตัวรถนะครับปี สองพันสิบหก นะครับเลขไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคานะครับที่ BENZ NK ตั้งเพียง สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ
มาต่อที่คันที่ สอง ของเรานะคะ คุณภาพเต็มร้อยวิ่งน้อยสุดๆเลยนะคะ คันนี้วิ่งน้อยมากค่ะ เพียงแค่ ห้าพันสองร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ Coupe AMG ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์รูปแบบใหม่นะคะ อย่าง ไนน์ G-Tronic นะคะ ให้อัตราการเร่งนะคะที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็มีความ smooth มากยิ่งขึ้นนะคะ เลขไมล์วิ่งน้อยอย่างที่บอกไปนะคะ เพียงแค่ ห้าพันสองร้อยสิบ กิโลเมตรนะคะ กับราคาพิเศษเพียงแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คุณก็ได้เป็นเจ้าของ C-Class Coupe สวยๆ คันนี้ได้แล้วค่ะ ออปชั่นคันนี้นะคะ มีมาให้แบบเต็มเต็มเต็มคันเลยทีเดียวนะคะ โดดเด่นค่ะตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ที่เป็นกระจังหน้าแบบนี้เลยแบบ Diamond Grille นะคะ สวยงามมากค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นระบบ แอล อี ดี Intelligent Light System นะคะ เป็นไฟอัจฉริยะค่ะ ล้อแม็กค่ะ เป็นดีไซน์สปอร์ตจาก AMG นะคะ สี Bicolor ค่ะ ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วเลย แล้วก็สัดส่วนด้านข้างของเขานะคะ ต้องบอกว่าสวยงามมากจริงๆนะคะ มีความราดของหลังคาแบบนี้เลย จะเป็นทรงคูเป้นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกระจก frameless ที่ไร้ขอบแบบนี้อีกนะคะ ต้องบอกว่าให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตแบบขีดสุดเลยทีเดียวนะคะ และด้านหลังค่ะ ก็ยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะคะ และระบบ Hand Free Access อีกด้วยนะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ C-Class Coupe สวยๆ คันนี้นะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ มุมขวามือของท่านผู้ชมได้เลยนะคะ และสำหรับภายในนะคะของ C สองห้าศูนย์ Coupe นะคะ ที่เป็นเกียร์รูปแบบใหม่อย่าง เก้า G-Tronic เนี่ย สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของคอนโซลกลางของเขาค่ะ จะเป็นลายแบบคาร์บอนเคฟลานะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวปีที่แบบเก่าลงมาหน่อยนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงที่เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นเครื่องเสียง Burmester ค่ะ ฟังก์ชันนะคะมีมาให้แบบครบครันกันเลยค่ะ หน้าจอนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะคะ ยู เอส บี Bluetooth Memory Package หลังคาแก้วนะคะ Ambient Light ค่ะ แล้วก็ยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วยนะคะ ฟังก์ชันคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าครบครันมากจริงๆนะคะ แล้วก็สภาพของรถเนี่ยต้องบอกว่าใหม่กริบมากๆนะคะ กับเลขไมล์ที่วิ่งแบบน้อยๆนะคะ เพียงแค่ ห้าพันสองร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าพลาดคันนี้ไปนะคะ เสียใจแน่นอนค่ะท่านผู้ชม คูเป้ที่ร้อนแรงที่สุดนะคะ ก็ต้องยกให้กับ สอง คันนี้เลยนะคะ สีขาวสุดหรูคุณหนูสุดๆค่ะ
กับสีดำสุดเท่นะครับ คมเข้มสุดๆนะครับ กับงบประมาณนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้าก็ได้เป็นเจ้าของนะครับ รถ Mercedes-Benz C-Class Sport Coupe กันได้เลยนะครับ
และอย่าลืมนะคะ
คิดจะเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้งนะครับต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ